ผู้การ Defensive Tactic หลักการรบนี้ช่วยเพิ่มการป้องกัน มีการเพิ่มสิ่งปลูกสร้างที่ช่วยชะลอการบุกของศัตรู แถมมีปืนกลหนักแบบดุชกะ และปืนต่อต้านรถถังขนาดเล็ก ไว้สำหรับการยิงสนับสนุน เฮ้ยเดี๋ยวเราเล่นตัวนี้แหละ โอเคครับทุกคนนะสวัสดีทุกคนกันด้วยนะ วันนี้ <laughs> เรามาเล่น Company of Heroes 2 หลังจากหายไปนาน อันนี้ผมก็ไม่ได้ ตั้งกล้องแล้วเนาะ กล้องนี่เอาออกไปแล้ว ยังไม่ได้จัดอะไรใหม่เลย โอเค ตามอันนี้เลย ผู้การ Defensive เพราะว่าผมเล่นบ้าน Penal นะ เลยเลือกผู้การตัวนี้ ผมไม่ใช้คอนนะทุกคน เพราะว่าผมไม่ชอบนะ ผมชอบ Penal มากกว่า ใช้ปืน SVT แต่ว่ามันก็จะมีข้อเสียไงคือไม่มี Weapon Team ใช่ไหม ผมก็จะเล่นตัวนี้เนาะ มี mortar ปืนกล แล้วก็ AT กัน เอามาใช้แทนได้ เจอเป็น OKW นะ เฮ้ยน่าจะไม่มีอะไรมาก ไล่ยึดไปก่อน เฮ้ย เดี๋ยวโดนเล่น cut off แน่เลย เดี๋ยวเรา deny cover ด้วย เดี๋ยวช่างไล่ยึดแล้วกันนะ เดี๋ยวเพนอลเราไป ยึดบ้านนี้แล้วกัน ไม่รู้ได้ป่ะ โอเคฝั่งนู้นยึดขวา เฮ้ย เพนอลแล้วเว้ย วิ่งชาร์จเลยว่ะ อันนี้มาแล้วแม่งมาช่วย น่าจะไม่ได้วะ เรากลับก่อนแล้วกัน เลือดเริ่มลดแล้ว โอ้โมเดล drop ด้วยตัวนึง กะว่าจะ save manpower เมื่อกี้เห็นช่างวิ่งไปซ้าย เอ้ยแต่แคมป์ไว้นี่แหละ เดี๋ยวโดนคูบูยิงอีก นี่ไง มาแล้วสภาพ อันนี้ไปตัดหลังได้ไหมเนี่ย น่าจะมีวกเลือดน้อยอยู่ นี่ไง เฮ้ยได้วะ พอเหอะ โอเคกลับแล้วได้คูบูมาคันนึง ทางมันอยู่นี่แล้ว ยึดขวาเลย อันนี้กลับระเบิดลูกนึง ไม่ได้วกมันมา เพนอลเพิ่มแล้วกัน โอ้ยยิงแรงยังวะ โอเคกลับแล้ว ยิงแรงเกิน โอเคนึกว่าจะไว้ เกือบไว้แล้วเนี่ย อันนี้อยู่กับเพื่อนไว้ก่อน เดี๋ยวเราลองดักรีทีนะไม่รู้จะได้ป่ะ เดี๋ยวฝั่งนู้นน่าจะมายึดตรงนี้ โอเค ขึ้นบ้านไปดู เดี๋ยวกูไม่ทัน ระเบิด ได้ปะกองนึง ไม่ได้ไม่เป็นไร ตัวเลือดน้อยยึดนี่แล้วกัน เฮ้ยออก AT มาแล้วสภาพ ตัดออฟดิ นี่ลืมยึด นี่ถือว่าโอเคนะ ขึ้นประมาณ2แล้ว นี่ไปตั้งบังเกอร์ เฮ้ยเดี๋ยวค่อยนั่นมอต้าดีกว่า ของดีอะมอต้า120นี่ได้น้ำมันเฮ้ยโอ้โหกับระเบิด กดธงพอนะ เฮ้ยลองยึด แล้วกัน สีมุมนี้กำลังดี เชื่อปะลูกแรก โดน เจ็บแน่นอน มันไม่หลบนะ เอ้ย โอเค ยิงดิ เอา เดี๋ยว ลืมเติมคน อันนี้มา cover mortar เนี่ยผมคุมไม่ค่อยทันนะจริงๆเรายึดได้เยอะนะ แต่ว่าคุมไม่ทัน ช่างมาไล่ยึดก่อน อันนี้มาแล้ว นี่เดี๋ยวน่าจะไล่ยึดด้านขวา โดนไหมกับระเบิด ของโมเดล ด้านขวามีอีกนะ ถ้าฝั่งนู้นเหยียบนี่เดี๋ยวเราตัดรีทีทเลย ดักดีกว่า เอทีมาด้วย นี่ ไอกองนี้ถ้ามันยึดน้ำมันนะ ไม่รอดแน่ รอเสียงตูมนะ เดี๋ยวเราเข้าเลย ตั้งไปดูก่อนเผื่อมี MG อุ้ย โอเค เรียบร้อยไปเนี่ย กดเปล่าดีทีเปล่า เอาไม่โดน ไปเลยไว้ได้อยู่ เฮ้ยเพิ่งตั้ง นี่ไว้ละลุมยิง เจอพอดีเลย ตัวนี้ว่างแล้วยึด ตีน่าจะเกมนำแล้ว ขึ้นบ้านเลยแล้วกัน เอา ยอมแหละ โอเค เดี๋ยวอีกตาแล้วกัน ได้จบไวไป โอเค อันนี้สกอร์เรารอบแล้ว ยิงไปเยอะ ถือว่าโอเคนะ ปกติโซเวียตนี่ตายเยอะอยู่แล้ว เจอคนเดิมเลยว่ะ เฮ้ย ตี ยิง4นัดวิ่งกลับเลย ตรงนู้นยึดดาวแล้ว ตีขึ้นบ้านพอดี ตีเราแลกได้นะ DPS แต่จะโดนซ้อนหลังหรือเปล่า เฮ้ยล่วง2โมเดลไม่ได้แล้วเริ่มเยอะแล้ว ตีตรงนี้มา มันชน เตมันยิงกองนี้อะแล้วเอากองนี้ชาร์จ ยิงไม่ล่วงเลย ไว้ไปเนี่ย เต ถือว่าโอเคอยู่ เตเลือดเหลือน้อยนะฝั่งนู้น ดักรีทีได้ปะน่าจะได้สักกองสองกอง ได้ไหมทันไหม เฮ้ยไม่ได้ไม่เป็นไร MG แล้วกันรอบนี้ ได้คัตออฟแล้ว อันนี้กับระเบิดหนึ่งลูก มีรถมา เลือดน้อยเดี๋ยวไปยึดดาวแล้วกัน ตัดก็พอเนาะ เตรถระเบิด โดนดุชกา อยู่ระเบิดเปล่า อันนี้ ยังไม่โยนนะ เฮ้ย โอ้โห ปืนไฟ กลับบ้านเลยครับ ไม่อยู่แล้ว เอ้า AT มา มีรถเติมคน ไว้ เออ วิ่งช้าเนาะ ทหารเก่งนะ หนึ่งดาว หนึ่งดาวนี้ถ้าเพื่อนในหน่วยตายตัวเราจะยิงแม่นขึ้นนะ ถ้าจำไม่ผิด เฮ้ย โอ้กระสุนเยอะเนี่ยไอ้นี่ กับระเบิด อันนี้ไปยึดนู่นนั่น โอ้ย จะตายแล้ว ยิงบ้าน ยิงบ้าน มัน120มาเลย โอ้ไว้ไปแล้ว ช่างมัน โอ้โห ไม่ทัน โอ้โห เสียช่าง2ตัว คุมไม่ทัน เดี๋ยวเรา AT มายิงบ้านเชอร์เวียเลย เฮ้ย ดาวช่างมันนะ เอาบ้านแม่งก่อน ยิง น่าจะพังได้ไม่ยาก อย่าเข้ามา เฮ้ยเฮ้ยระเบิดเว้ย เอ้า อะไรวะเนี่ย ดูไม่ทัน โอ้ย ยังไม่ได้เล่นรถถังเลยสภาพ โอเคก็จบแล้วนะ ก็จบประมาณนี้แล้วกัน เอาเป็นว่ามาเล่น เจอคนเดิม ไป เราอย่าไปพิมพ์อะไรเลย ก็ประมาณนี้แล้วกัน อันนี้เป็นคลิปคอมพานีเนาะ กลับมาเล่นบ้าง เพราะว่าครึ่งนึงของผู้ติดตามนี่ก็ มาจากคอมพานีนี่แหละนะ โอเค ประมาณนี้ไปแล้ว